สวัสดีครับมันเปียกมาแล้วครับ ฝนตกมากเลยครับทุกคนดูครับเลยนะครับตอนนี้เราไปกำลังกลับกันนะครับฝนตกหนักมากเลย ทุกคนดูนะครับฝนก็ทำผมเปียกแล้วครับตอนนี้ โอ้ทำไมฝนตกแรงขนาดนี้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ ซึ่ง วันนี้เราไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับเรามาเล่นน้ำด้วยครับมากับเพื่อนนี่ครับ แล้วก็นี่ครับ <laughs> เรามาร้านริมชนนะครับอยู่เเม่ขรี ก็สั่งเมนูไปแล้วนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับเรามาดูกันนะครับว่าจะอร่อยแค่ไหน นี่ครับก๋วยเตี๋ยว ครับได้มาแล้วครับนี่เลย ครับ ดูดูมันสั่ง ซึ่งเราไม่กินเยอะนะครับ อืม ซึ่งเราต้องเพิ่มความหวานครับโอ้ย ใช้น้ำตาล ในครับทุกคนดูน้ำตาลเราจะใส่ลงไป จากก๋วยเตี๋ยวนะครับเราจะกลายเป็นน้ำเชื่อมทันทีเลยครับ ดู ผมจะชอบกินแบบหวานๆนะครับ ดูดูดู ครับ นี่ครับ ลูกชิ้นครับลูกชิ้นครับเราจะชิมแบบนี้ก็แล้วกัน ครับเราจะจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้ จิ้ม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 ไปเลยครับ อืม อร่อยครับทุกคน มาดูเด็กคนนี้กินกันนะครับ ดูครับเขาทำการคนครับ ครับหนึ่งสองสามเขาเริ่มกินแล้วครับ แล้วก็เขาดูซีรีส์ไป <laughs> เขาดูซีรีส์ไปพลางนะครับ คือเขายังไม่รู้ตัวนะครับว่าเราแอบถ่าย เราก็กินหมดแล้วนะครับ อยากให้ทุกคนดูนี่ครับ ราคาแค่ยี่สิบบาทเองนะครับ ยี่สิบบาท อันนี้ก็ยี่สิบบาท เอาได้ว่า ชีสร้อยเหรอ ดูผมจะกินชีสให้ดู มันไม่โฟกัสอ่ะอืม อืม ชีสอร่อยทุกคน นี่ อ่าใช้ได้ใช้ได้ โอเคทุกคน เราจะมาทำสูตรใหม่กันนะครับ นี่ แล้วก็นี่ดูครับ ผมจะกินแบบนี้ให้ดู นี่ อืม นี่คือนักเก็ตไก่ อร่อยครับ ไม่ใช่เขาเรียกเรา อืม
นี่กินเหมือนนี้
ทุกคนผมจะไม่กินของทอดเด็ดขาด เพราะมันจะมีตัวน้ำมันจะทำให้เป็นไขมันก็ได้ก็ก็ก็จะได้ก็ก็ก็ใจไหมไหม เรามากินกัน
เอาเนี่ยคุณนาง เอาเนี่ยคุณนาง
อืม อร่อยอร่อยทุกคน ครับเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะจิ้มชีสชิ้นสุดท้ายก็ว่า นี่ครับเราจะจิ้มให้หมดเลย ชิ้นสุดท้ายก็ว่าแฟนหล่อทุกคน ขอแฟนหล่อชิ้นสุดท้าย
ไม่ใช่นะ
เรากินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่เรากินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้ว เราก็จะไปซื้อรองเท้ากันต่อนะครับซึ่งผมไม่ได้ซื้อเองนะครับเพื่อนมันไปซื้อนะครับ หลังจากนั้นเราก็ comeback กันครับวันนี้พาทุกคนมาเที่ยวเเม่ขรีนะครับใครมาก็มาได้นะครับมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยครับริมชนฮาลานครับ ไป เราจะไปก่อนนะครับบาย นี่ครับก๋วยเตี๋ยวริมชน นี่นะครับ
เอาเร็วนะ
เรามากินอ๋อโอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสาม นี่เป็นทริคนะทุกคนเวลามากับเพื่อนๆเนี่ยทำยังไงให้ดูแบบมากับเพื่อนอ่ะมันต้องถ่ายอย่างนี้ทุกคน นี่ถ่ายแบบดุกดิกดุกดิกนี่แล้วก็ ต้องตั้งค่าเป็นบูมแมลง ขอกินก่อนทุกคน เราจะกินให้ทุกคนดู ดูนะ เพื่อนมันเลี้ยงทุกคนดู
พี่กันแน่จัง
อืม
ไม่มึงงั้นสิ
อืมจริง อร่อย อืมอร่อย นี่คืออะไรอ่ะเราไม่กินเอาไปดิ
อืมพุทรากูยังไม่กินกูเลยไม่มีใครใส่ละคน
ลองชิมได้นะ
ถ้าเอาตุ่มตา
ทุกคน โฟกัส ลองชิมพุทราดูนะผมไม่กิน ไม่กินอ่ะพุทรา ทุกคน มันอร่อย ไหนไหน <laughs> ก็เป็น YouTube นะทุกคน นี่ทุกคน อืมร้อยร้อยร้อย
เพราะบางทีอาจจะกินอาจจะไปเล่นเพื่อนไม่อามเพื่อนก็บอกปรุงเลย
<laughs> มึง อืม มาซื้อได้ที่ตลาดสดแม่ขรีทุกคน เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะครับ กินเสร็จเราก็กลับบ้าน โอ้มีข้าวเหนียวทุกคน ดูทุกคนมันมีข้าวเหนียวผมยังไม่รู้เลยว่าเขาใส่ข้าวเหนียวมาด้วย ดู อืม
ปะชาหน้า
ทุกคนผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ ค่อยมาอีกอย่าไปเลยต่อห่างวิ่งเลยล่ะไอ้ไป กลับบ้าน กลับบ้านกัน I'm gonna love you นี่ทุกคนดู
เรากองพี่
<laughs> ข้องกูกับข้องมึงมันไม่เหมือนกัน
กอง
ข้องกล้องมึงเข้าใจไหม วันนี้เราจะพาทุกคนมาเลือกรองเท้ากันกันครับ มีหลายไซส์มากเลย ชอบความแบบกลิ่นมันนะครับอืม
ไอ้พี่ไป
หอม <laughs> กูมากับมึงเนี่ย นี่ครับเพื่อนมาซื้อรองเท้าทุกคนดูดูไว้ มันมาดูมันมีหลายยี่ห้อมากเลย มีนี่แบบนี้สวย หอมเหมือน อืม คู่นี้หอมมาก ผมจะบอกทริครองเท้านะทุกคนววิธีการซื้อให้ดมกลิ่นรองเท้า นี่ก็ต้องดมกลิ่นแบบนี้ ทุกคน ผมให้มันเลือกรองเท้าไปนะครับแล้วเราก็มานั่งรอกันอยู่ตรงนี้ ทำไมอยู่ที่แสงแดดแล้วหน้ามันโอ้ยดูมีออร่าทุกคน มันดูมีนัยยะมากเลยพออยู่ที่แดด คนดูนะผมรอมันอยู่ตั้งนาน มันไม่เลือกรองเท้าแต่มันไม่ได้รองเท้าไปรีบขึ้น
ตอนนี้โน้ตกะรีมาซื้อตุ๊กตา
ไป เมื่อเพื่อนบอกว่ามันจะมาซื้อรองเท้านะทุกคนคิดดู
แว็กเท่าไหร่อ่ะ ที่เป็นเป็นช็อกโกแลตได้
มันไปเดินเลือกอยู่ตั้งนานแต่มันไม่ได้ซื้อเลย มันว่าค่อยมาซื้ออีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเลยต้องกลับ
ไว้ ว่า
ไปแวะไหนต่อเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาพากย์เสียงในรายการคนอวดผีให้ฟังกันนะครับหนึ่งสองสามสวัสดีครับท่านผู้ชม <laughs> ปกติที่แม่ขรีนะทุกคนมันจะมีร้านเยอะแยะมากมาย
เราจะประมาณเราทำ
มันจะมีร้านอาหารญี่ปุ่นร้านบิงซู แต่วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยว แต่ถ้าโอกาสหน้าพามาผมจะพาทุกคนไปกินร้านบิงซูเป็นคาเฟ่มีโอกาสเดี๋ยวจะพาทุกคนมากินกันนะครับ เราจะทำสายกินกันเลยครับ ถ้าทุกคนอยากดูอย่าลืมกด
ไลค์
กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะมากินเที่ยวกับเพื่อนๆนะครับ แล้วจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปติดตามนะครับ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย